โอ้ ใส่นมหมดกระป๋องเลยเหรอคะเนี่ยโอ้ เข้มข้นมาก อือหือ น่ากินมากเลยโอ้หอมหอม
อย่าไปหวงหมู ตักให้ลูกค้าเยอะ
ค่ะ
ตักเลย
มาที่ตลาดคลองถมนครนายกนะคะทุกวันจันทร์ค่ะบ่าย 3 โมงจนถึงประมาณ2 ทุ่มค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ เขาเรียกว่าตลาดอะไรนะคะพี่เอกคลองถม
ของถม นครนายก
นครนายกนะคะวันจันทร์ค่ะ อันนี้กำลังจะทำเมนู
พะแน
แกงพะแนงพะแนงอะไรคะ
งหมู
พะแนงหมูนะคะ เป็นสูตรของพี่เอกค่ะพริกแกงที่ร้านก็ทำเองนะคุณผู้ชม ตลาดที่นี่ก็จะมีทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสแต่ว่าพี่เอกเนี่ยมาแค่วันจันทร์นะคะ
วันจันทร์วันเดียวครับ
ค่ะเริ่มเปิดร้าน4 โมงเย็นนะคุณผู้ชม
80 บาทนะ
จนถึงประมาณ
ตัก
2 ทุ่มนะคะ
อย่างนี้หนึ่ง
กับข้าวเสร็จตอนนี้ก็จะมีเมนูนี้ค่ะ
80
เป็นแบบป่าๆนะคะ
อันนี้เท่าไหร่นะพี่ 80
เดี๋ยวเรารอดูเมนูนี้ค่ะ
จำได้ไหม เดี๋ยวบอกเพิ่งมาวันแรก วันแรกตัวแทนเขาน้องมันส่งตัวแทนมาให้
ใส่น้ำเข้าไป อันนี้เป็นหมู โอ้โห แกงทีประมาณกี่โลนะคะพี่
5 โล
5 กิโลนะคะ อันนี้เป็นเนื้อส่วนไหนคะพี่หมู
สะโพก
สะโพกโอ้ใช้สะโพกนะ พะแนงหมูสูตรพี่เอกเนี่ยเขาจะใส่มะเขือนะคุณผู้ชมใช่ไหมพี่
ใช่
แต่บางคนก็คอมเมนต์เคยมีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเป็นแกงมะเขือหรือเปล่าใส่หมู
แกงมะเขือนั่นแหละครับแต่ผมทำสไตล์พะแนง
ค่ะ อ๋อทำเป็นสไตล์พะแนง
เคยใส่เคยไม่ใส่แล้วลูกค้าบอกว่าอยากกินมะเขือ
อ๋อ อยากกินมะเขือ
ผมขายของตามใจลูกค้าครับ
ค่ะค่ะ
แต่รับรองนะอร่อยจริงนะ
ค่ะ
หัวหน้าทำอะไรวะ ไม่ต้องหั่นแล้วดูหน้าร้านเลย หน้าไม่ทัน
ไม่ดูร้านป่ะ
เข้มข้นมากค่ะ
คอมเมนต์ได้ครับด่าได้เพราะผมถือว่ามันเป็นเรื่องสาธารณะห้ามด่าพ่อแม่พอใช้ได้ใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> ด่าแล้วแต่ไม่ต้องซื้อผมด้วยนะขี่รถมาซื้อผมด้วยนะ
นี่เข้มข้นเลยค่ะคุณผู้ชม
ด่าแล้วต้องมาซื้อนะจ๊ะ เขาบอกวิธีผิดแกงอย่างนี้ไม่ถูกผิด สุดท้ายไม่เกี่ยวหรอกครับมันอยู่ที่รสชาติ
ค่ะ ค่ะ
คุณทำถูกวิธีรสชาติไม่ได้ เท่านั้น
ทำยังไงก็ได้ให้อร่อยเพื่อคว้าติด
ถูก
ค่ะ
ใส่เข้าไปชูรสใส่เยอะๆรสดีเยอะๆโลกสวยไม่ห้ามเลยถ้าโลกสวยก็ได้เลย
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
อร่อยนะครับผมก็สุภาพกับลูกค้านะอันนี้หยอกๆเนาะ
ค่ะ
นี่ เอา เอาตัว
ปรุงค่ะรสดีค่ะ
ผลหล่น
น้ำตาลชูรสค่ะ
หนึ่ง สอง
อันนี้เป็นน้ำตาลนะคุณผู้ชม
สาม
ค่ะ อันนี้น่าจะออกหวานหน่อยใช่ไหม
ไม่หวานหรอกเดี๋ยวดูใส่น้ำปลาก่อน
อืม
น้ำปลาก็ ไม่ได้ใช้ ขวดละ5 บาท10 บาทนะลูกค้านะ
ค่ะ ใช้ของดีเลย
ครับใช้อย่างเงี้ยไปตลาดไหนไปดูเลย แบบนี้เลยจ้ะ เค็มเค็มแน่
ค่ะ
วันนี้ไม่มีเจ๊ขอโทษจริง หน่อไม้ มันส่งมาให้นะมันไม่สวยเลยมีกลิ่นไม่เอาเลย ไม่มาตรฐาน คั่วเนื้อครับ อันนี้นกพี่อันนี้กบ
ใส่มะเขือ พะแนงใส่มะเขือนะคะ เป็นพะแนงหมูค่ะ
แล้วเขาจะเรียกแกงมะเขือก็ได้นะ
ค่ะ เขาจะเรียกว่าแกงมะเขือก็ได้ แกงมะเขือใส่กะทิก็ได้
พะแนง <laughs>
อันนี้หมูป่าหมูหนึ่ง
ไม่มีวิญญาณหมูนะหมูแน่นๆเลยนะ
ค่ะ หมู5 กิโล
5 โล6 โลเนี่ยอย่างเงี้ย
ค่ะ
จะยังเนี่ยรอเลยเฮีย
ลูกค้ายืนรอกันเลยค่ะ อันนี้หมูเราต้องหมักก่อนไหมคะพี่เอก
ไม่ฮะ ไม่มีไม่ได้อะไรล้างสะอาด
ค่ะ น่ากินมาก
ล้างสะอาดใช้ได้เลย
ค่ะ ลูกค้ายืนรอนะคะ นี่เป็นเวลา5 โมงแล้วค่ะ
เริ่มเดือด
โอ้โหน่ากินมาก หอมแล้วค่ะ
หอมเหรอ
หอมเลยค่ะ
80แล้วนะหัวหน้าเนื้อนะ
น่ากินมากเมนูนี้คุณผู้ชม พะแนงหมูใส่มะเขือ หรือไม่ก็แกงมะเขือได้ค่ะคุณผู้ชมแล้วแต่จะเรียกนะคะ
หมูด่วนมาไหนว่าเลย
ค่ะ โอ้ ใส่นมหมดกระป๋องเลยเหรอคะเนี่ย โอ้ เข้มข้นมากค่ะ นี่เรียบร้อยค่ะ เมนูนี้ โอ้ยหอมมาก
เสร็จแล้วนะเนี่ยเสร็จแล้ว
หอมมาก
แกงหมูครับ พะแนงหมู
อือหือ นี่นะคะน่ากินมากเลยโอ้โหหอมหอม
ตักอย่าไปหวงหมูตักให้ลูกค้าเยอะ
ค่ะ
ตักเลย เดี๋ยว
อันนี้ตักถุงเท่าไหร่คะพี่เอก
60 บาท
60 บาทค่ะ
ไม่มีวิญญาณหมูนะครับหมูเน้นๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วของเฮีย
พะแนงหมูใส่มะเขือค่ะ60 บาทค่ะ
ด้วยนะ พะแนงที่เฮียสั่งไว้ด้านหน้าเนี่ย
หอมมากคุณผู้ชมหอมมากค่ะเมนูนี้
เก็บเนื้อหน่อไม้ดองแค่หน่อไม้ดองให้พี่หน่อย
เราตักให้ดูลูกค้าในลูกค้ายืนรอนะคะร้านของพี่เอก สุดยอดมากค่ะ มาอุดหนุนกันได้เลยนะคะร้านพี่เอกอาหารป่านะคะมาที่ตลาดคลองถมนครนายกนะคะทุกวันจันทร์ค่ะบ่าย 3 โมงจนถึงประมาณ 2 ทุ่มค่ะ
ตลาดนี้ส่งมาไปมาก
ขอบคุณทุกการรับชมคลิปนะคะพบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดี